ปังไม่ไหวส่องเจนหนุ่มฮอตขึ้นแทนผู้บริหารตั้งแต่อายุยังน้อย เรียกได้ว่าไฟแรงกันสุดๆ แม้จะมีงานในวงการบันเทิงอย่างมากมาย แต่ก็ยังเปิดตัวทำธุรกิจ ขึ้นแทนเป็นผู้บริหารและเจ้าของแบรนด์กันตั้งแต่อายุยังน้อย แต่งานนี้จะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 7 มิวสุภสิทธิ์ หนุ่มฮอตเจ้าของฉายา เจ้าพ่อเทรนด์ทวิตเตอร์สำหรับหนุ่มมิวในวัย 30 ปี ที่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มีความสามารถอย่างหลากหลาย ทั้งการแสดง ร้องเพลง รวมไปถึงงานเบื้องหลัง ที่เจ้าตัวก็ลุยเปิดตัวบริษัทมิวสุภสิทธิ์สตูดิโอธุรกิจบันเทิงอย่างครบวงจร แถมยังเปิดตัวซีรีส์ The Ocean Eyes ที่เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่หนุ่มมิวขึ้นแท่นผู้อำนวยการสร้างอีกด้วย อันดับ 6 เจเลอร์กฤษณภูมิ หนุ่มหล่อมากความสามารถที่ล่าสุดก็เพิ่งเปิดตัวบริษัทข่าวเอนเตอร์เทนเมนต์ที่เจ้าตัวขึ้นแทนนั่งเก้าอี้ผู้บริหารร่วมกับแฟนสาวอย่างต้าเหนิงกัญญวี ในวัยเพียง 25 ปีกันเท่านั้น แต่เพื่อเพิ่มโอกาสที่จะขยายผลงานออกไปยังต่างประเทศของทั้งสองคน รวมไปถึงศิลปินอื่นๆในสังกัดที่จะมีในอนาคต จึงถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับทั้งสองไม่น้อยเลยล่ะค่ะ อันดับ 5 พีทพัชระ ทายาทอีกหนึ่งคนในเครือเซ็นทรัลแต่หนุ่มพีทในวัย 28 ปีก็ไม่ได้อยู่นิ่ง พอเจ้าตัวก็ขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารธุรกิจเฟรนช์ฟรายอย่างโปเตโต้คอร์เนอร์ที่เปิดตัวไปเมื่อ 2-3 ปีก่อน แต่ก็ยังขายดีจนขยายสาขาไปในหลาย ๆ พื้นที่ และยังทำกำไรได้หลายล้านในเวลาเพียงไม่นาน เรียกได้ว่ารวยแล้วรวยอีกอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะคนคนนี้ อันดับ 4 ไบร์ทวชิรวิทย์หนุ่มหล่อที่ไม่มีใครฮอตเท่าแล้วจริงๆ สำหรับหนุ่มไบร์ทในวัย 24 ปี ที่แบบว่าปังจนเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ เพราะนอกจากงานในวงการบันเทิง เจ้าตัวก็ยังเป็นเจ้าของธุรกิจเสื้อยืด อย่างแบรนด์อาร์โทสตาฟตั้งแต่อายุเพียง 21 ปีอีกด้วย โดยจุดเด่นของแบรนด์ยังเน้นความเรียบง่าย สวมสบาย และที่สำคัญใส่ได้ทั้งชายและหญิง แถมตอนนี้ก็ยังมีสินค้าอื่นๆ อีกมากมาย เรียกได้ว่าปังสุดๆ ฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว อันดับ 3 วินเมธาวิน หนุ่มฮอตยิ้มหวานอย่างหนุ่มวิน ที่ตอนนี้อายุเพียง 22 ปี ก็ไฟแรงขยันทำงานสุดๆ อย่างช่วงที่ว่างๆ เจ้าตัวก็ไม่ปล่อยให้เสียโอกาสไป ปิ๊งไอเดียทำธุรกิจไอศครีม โดยชื่อแบรนด์ว่าเวลาโต ซึ่งเกิดจากการที่ตัวเองนั้นชอบกินไอศครีม โดยความพิเศษก็คือเป็นแบบโฮมเมดที่หนุ่มวินนั้นตั้งใจคัดสรรในทุกรสชาติ แถมยังขายดิบขายดี จนทำเสิร์ฟลูกค้าไม่ทันเลยทีเดียว อันดับ 2 บิวกิ้นพุทธิพงศ์พระเอกหนุ่มสุดฮอตที่ด้วยความที่ครอบครัวของเจ้าตัวนั้นเป็นครอบครัวนักธุรกิจอยู่แล้ว เลยทำให้หนุ่มบิวกิ้นได้รับสายเลือดนักธุรกิจมาแบบเต็มๆ เพราะนอกจากงานในวงการบันเทิงจะลุมแล้ว เจ้าตัวก็ยังเจียดเวลาทำธุรกิจวิตามินอาหารเสริมวีทัลไทยแลนด์ที่บิวกิ้นทุ่มสุดแรงทั้งขั้นตอนการผลิตและโปรโมทในช่องทางต่างๆ พูดได้คำเดียวว่าปังทั้งผลิตภัณฑ์และเจ้าของแบรนด์เลยล่ะค่ะ อันดับ 1 เจ้านายจินเจต นักร้องนักแสดงหนุ่มขวัญใจสาวๆทั้งประเทศ ที่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ขึ้นแทนเป็นผู้บริหารเช่นเดียวกัน โดยเจ้าตัวนั้นได้เข้ามาบริหารและจัดการค่ายเพลงอย่างเจมีดี ที่เจ้าตัวก็ร่วมเป็นศิลปินในสังกัด รวมถึงศิลปินอื่นๆ อีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นผู้บริหารตั้งแต่อายุ 19 เลยทีเดียว เก่งและมากความสามารถตั้งแต่อายุยังน้อยแบบนี้ จึงไม่แปลกเลยที่สาวๆจะมอบหัวใจให้อย่างล้นหลาม